เป็นกุ้งซุปแป้งทอดเนาะทุกคนเนาะอืมอาหารก็จะเป็นประมาณนี้โอ้ตอนนี้เราก็ทอดแล้วเนาะทุกคนนี่เนาะ อืม สบายดีทุกคนค่อย Fiwkad เนาะวันนี้เราจะมากินอ่าเฮ็ดของกินเนาะทุกคนอ่าไม่อย่างก็เฮ้ยแล้วไม่อย่างก็ กุ้งซุปแป้งทอด <laughs> กุ้งซุปแป้งทอดเนาะเราจะมากินมื้อนี้ ตอนนี้อ่าเชฟกำลังเฮ็ดอยู่ อืม
มือหากระจับหับ
นี่เชฟกำลังเฮ็ดอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดของเพิ่น เชฟก๊อก เนาะ อันนี้กำลังอันนี้มันหยังอันนี้เป็นไข่เนาะ อันนี้แม่นแป้งเนาะอืมแป้งที่เอือบแล้วเนาะ แป้งไม่ล่ะนะเออบ่แม่นเกล็ดเป็นเกล็ดหยังวะเกล็ดกรอบๆหั่นน่ะ
จิตไข่หำ
เกล็ดกรอบๆ อันนี้ก็แม่นเนาะ
เอ้าแมงวันมาตอมบักหายมึงมาไล่แมงวันไหม
แป้ง นี่มันแป้ง
แป้งแมง
อันนี้มันกุ้ง นี่มันกุ้งเนาะนี่เนาะ อืม นี่กำลังตั้งไฟ ทุกคนอันนี้ก็แม่น อ่ากุ้งเนาะทุกคนเนาะอืม จะมาเอ็ดอ่าหยังก็ว่า กุ้งซุปแป้งทอดเนาะนี่เนาะ เป็นประมาณนี้เนาะ นี่เนาะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เอือบแป้งเนาะอันนี้ก็เป็นแป้ง เอาจะใส่ไข่พร้อมวะ อันนั้นก็เป็นเกล็ดแบบกรอบๆนะ เกล็ดแบบกรอบๆเนาะนี่เนาะ อันนี้เฮ็ดได้สำเร็จรูปแล้วเนาะ นี่แต่ว่ายังไม่ได้เอาลงหม้อ ถ้าให้น้ำมันฟดก่อนเนาะ ตอนนี้เรามาเบิ่งวิธีการเฮ็ด ของเชฟเนาะ บ่ได้ถ่ายตอนผสมแป้งให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะแป้งก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อืม
จับกุ้งมาใส่ไข่
เดี๋ยวเราหยุดก่อนนะมื้อนึง ตอนนี้เราก็จุ่มเออแม่นเราก็ทอดแล้วเนาะทุกคนได้เตรียมการทอดแล้วเนาะเห็นบ่ เนาะ
แหงโคตรแหงโคตร
เราจะบ่อยู่ไกล ตอนนี้อ่าเชฟกำลังทอด กุ้งอบแป้งเออแม่นกุ้งชุบแป้งทอดเนาะนี่เนาะ อืมเป็นตายากขนาดเลย แบบคือเขาเห็นกันจะกินอันหนึ่งวะจังซั่นน่ะ เป็นไงวะสีมันแบบหอมๆ นี่ทุกคนหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เนาะนี่เนาะอืม เป็นประมาณนี้เลยหน้าตามัน นี่ทุกคน
มึงก็ตั้งปลาไว้แม่มาเฮ็ดเสื้อกูแม่มันคันนะไฟมันฮ้อนเนี่ยนะเห็นบ่
ตอนนี้เชฟกำลังลงมือทอดเนาะ เดี๋ยวทอดทอดอ่านี่เนาะ
อาหารยังบ่
เป็นกุ้งซุปแป้งทอดเนาะทุกคนเนาะอืมอาหารจะเป็นประมาณนี้โอ้ อันนี้เราเราซูมเนาะทุกคนเนาะ
แก้วไปนำเด้อ
นี่ก็เป็นเชฟมาเนาะอืมเพิ่นมาให้เห็นหน้าพุ่นว่า เชฟที่มันมีตัวตน
แต่เบิ่งซองนี่ก็ฮู้แล้วว่าหน้ากู
อันนี้ก็เป็นเชฟนะทุกคนเนาะเออนี่แหละเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะคือไอ้ก๊อฟเองเชฟก๊อฟเนาะ เชฟในอนาคตของประเทศลาวว่าซั่นใด อืม เป็นแซ่บมาก <coughs> เดี๋ยวเราอ่าตัดไปตอนที่อ่ามันสุกเนาะทุกคนเนาะว่ามันจะเป็นจังใดเนาะหน้าตามันจะเป็นแนวใด ตอนนี้เราก็ทอดแล้วเนาะทุกคน อืม ตอนนี้เราก็จะมากินลงเบิ่งเนาะ รสชาติเป็นไง ทำเกิน นี่เนาะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนเนาะ อืมไปยังดู เขาจะมากินเลยเนาะ อืมอืม
ยอด
อืมหมดรับทั้งจอ
แซ่บป่ะ
อืม
ครับ
กรอบนอกนุ่มใน
อืมแซ่บอยู่
อ่าอืม
เรายังต้องให้ผิวมันอ๋อ
แซ่บอ่ะ
บ้าง
นี่ทุกคน
งาม
พี่บอออกมาเบิ่งไอ้ผิวอะไรมา
อืม
แม่น
บอกมาเบิ่ง
เป็นหยัง
นี่ก็เป็นฝีมือของเชฟเฮานี่ทุกคนอืม
เมื่อบีบเนี่ยมึงแล้วเข้าใจป่ะลองเล่าให้หลายกว่านี้
รสชาติแบบกรอบนอกนุ่มในเนาะครับเนาะอืมกุ้ง
Hey there. Subscribe to my channel.
คลิปนี้ก็มีเพียง ส่ำนี้นะทุกคนเนาะ
And also press this bell icon.
ต้องขอตัวลาไปก่อน
ไอ้บิวเอาสนะคนละอันไป
ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะให้ให้ค่อยพร้อมนะทุกคนเนาะกดกระดิ่งพร้อมอืมคำสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยมึงแพ็คกันวะ
อืม
แพ็คละ